เออ
อ่า สองในสามนะ
อ่ะ
เดี๋ยว
เอายัง
คือ ชนะเดี๋ยวสองในสามชนะนี่ใครแพ้โดนนะอ่าโอเค
เออกูเออ
อีก
อ่ะเอายัง
อ่ะถ้าเกิดกู กูแพ้ทีนึง
ไม่มึงเออก็คือเสมอ
ถ้ากูเมื่อถ้านี่กูแพ้กูแพ้แพ้ถ้ากูแพ้ทีนึงคือ
เออ มึงก็ต้องโดนเลย
เอากู
เออ หนึ่งเอายัง
อ่ะหนึ่ง
เอายักยักถือป้าพอละ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ถ้าตานี่ใครแพ้
ก็
โดน
โดนเลยฮะ
อ่าคือตอนนี้ใครแพ้โดนเพราะว่าหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มึงจะออกอะไร
เออ ออกออกกระดาษ
อ่าเดี๋ยวกูออกกันไกล
อ่าโอเค
อืม
หนึ่งสองสามเอ้ยอยู่นี่หนึ่งสองสามนี่
หนึ่งชุบ หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อ้าวโอ้โห
คือตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะฮะเราเสร็จจากภารกิจเล่นคอนเสิร์ตที่ เพชรบูรณ์งานกาชาดเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะนอนแต่
แต่ ก่อนนอน
ก่อนนอนเราก็มีอะไรมาเล่นกัน
เราแบบ เอาแบบฮาๆนิดนึงใช่
อ่า คือเราจะมาสร้างสรรค์ดนตรีกันนิดหน่อย
ครับผม
กับบทเพลงฝนเดือนหกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเล่นอะไร
ครับผม
ฝนเดือนหก
เต็มตัว
อ่ะฟังดนตรีก่อนฟังดนตรีก่อน ตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 อ่าทำนองมาอย่างนี้ ทีนี้เราจะมาสร้างสรรค์เสียงดนตรีด้วยเสียงที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ มาฮะคุณเอ็มฮะ อ่านั่ง คือโครงหน้าเนี่ยเหมาะกับการที่แบบเป็นจะเป็นเป็นเสียงได้ช่วงนี้นะมันจะดังหน่อยอ่ะลองดู เตะเตะเตะ เตะ
ใครปิดไฟครับ
ตบมือ
เฮ้ยทำไมโรงแรมนี้ไม่จ่ายค่าไฟอย่างนี้ปิดไฟทำไมเนี่ย